ก็ สวัสดีครับพี่ FC ทุกคนนะครับแล้วก็คนที่ติดตามช่องสอแจะดีเซลทุกท่านนะครับผม อันนี้ก็จะมานะครับรีวิวนะครับ ในส่วนของไอปล่อยระบายแล้วไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับไหลลงพื้นนะครับ แต่ผมไม่ได้ถอดไถ่ใส่ข้างหน้า ตรงนี้นะครับข้างหน้าตรงนี้นะครับ ข้างหน้าเทอร์โบนะครับเพราะว่านะครับ เทอร์โบมันจะดูดน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ ผมลองแล้วนะครับผมลองแล้วต่อตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับผมดัดแปลงนะครับใส่ยังไงก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันดูด ตรงเทอร์โบนะครับมันดูดน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่านะครับว่า มันดูดไปเลยนะครับน้ำมันเครื่องมันดูดน้ำมันเครื่องไปด้วยนะครับดูดไปเยอะมากนะครับน้ำมันเครื่องหายเยอะนะครับ ทีนี้ผมก็เลยหาวิธีนะครับก็เลย ถอดออกนะครับแล้วก็วิ่งดูประมาณระยะประมาณ200กิโลนะครับ200กิโลทีนี้ผมก็มาดูกันนะครับว่า น้ำมันเครื่องมันหยดหรือเปล่าปรากฏว่าไม่หยดนะครับ มีแต่ไอนะครับมีแต่ไอน้ำมันเครื่องนะครับแต่ไม่มีน้ำมันเครื่องลงมาด้วยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับผมจะไว้ตื้นๆนะครับอีกเส้น ไอเส้นที่ปล่อยลงพื้นนะครับผมจะไปลึกนะครับ เพราะว่า ป้องกันน้ำมันเครื่องมันไหลนะครับ เพราะว่าผม เคยใส่แล้วนะครับน้ำมันเครื่องนะครับถ้าเอานะครับสายตัวนี้นะครับสายปล่อยนะครับลงพื้นนะครับถ้ามาต่อเข้าตรงนี้นะครับ มันจะดูดเทอร์โบจะดูดเข้าไปนะครับมันจะมีแต่น้ำมันเครื่องเลยนะครับ ควันขาวเลยนะครับ ควันขาวเลยทีนี้ผมก็ หาวิธีนะครับ ควันขาวก็ไม่มากนะครับบางๆนะครับผมก็เลยหาวิธีนะครับก็เลย ปรับตรงนี้นะครับเนี่ยปรับตรงนี้นะครับ ปรับในส่วนของตัวนี้นะครับยัดเข้าไปนะครับแล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะครับที่มาจาก ตรงนี้นะครับ จะไว้ตื้นๆนะครับจะไม่ได้ยัดเข้าไปลึกนะครับแต่เส้นหนึ่งจะยัดเข้าไปลึกนะครับ ตัวนี้ผมก็อุดเหมือนเดิมนะครับหน้าเทอร์โบนะครับเพราะว่า <laughs> ไม่ได้นะครับ มีแต่น้ำมันเครื่องเลยนะครับ <laughs> มีแต่น้ำมันเครื่องนะครับผมก็เลยปล่อยนะครับ ปล่อยลงล่างไม่มีน้ำเครื่องมันไม่มีน้ำมันเครื่องแล้วนะครับตัวนี้นะครับ หายห่วงนะครับผมวิ่งประมาณ 200-300 กิโลแล้วนะครับก็ปรากฏว่าไม่มีน้ำมันเครื่องหยดนะครับ ใครที่อยากทำตามนะครับ ก็ ทำตามได้นะครับ ก็คือ ตัวนี้มาจากท่อไอระบายนะครับ แล้วก็มาเข้า กระบอก ถังดักไอนะครับ ก็คือกระบอกถังดักไอนะครับ แล้วก็ต่อจากถังดักไอนะครับ ลงล่างเลยนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ นี่แบบ ของเรานะครับ จะไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ หยดลงล่าง หยดทิ้งลงล่างนะครับ ไม่มีสักหยดนะครับ ผมก็ส่องดูนะครับ ก็ไม่มีนะครับ ไม่เห็นมีนะครับ ไม่เห็นมีสักหยดนะครับ ปกตินะครับ ถ้าถังดักไอตัวเดิมนะครับ ถ้าไม่ใช่ ถ้าไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เนี่ย ถ้าไม่ใช่กระบอกตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นถังดักไอแบบเดิมนะครับ น้ำมันเครื่องมันจะเต็มเลยนะครับ มันจะเยิ้มเต็มนะครับ แต่อันนี้ผมก็ได้ดัดแปลงนะครับ แล้วก็ได้ ทำการนะครับ ทดสอบ เรื่อยมานะครับ จน สำเร็จนะครับ ก็คือไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ หยดลงล่างนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องหยดลงล่างนะครับ ควันก็มีนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า มันจะอยู่ในกระบอก ตัวนี้นะครับ มันจะอยู่ในกระบอกสีฟ้า ในกระบอกถังดักไอตัวนี้นะครับ มันจะไม่ค่อยมานะครับ ผมดูแล้วนะครับ ไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีไอเท่าไหร่นะครับ ส่วนใครนะครับที่ อยากทำตามนะครับได้นะครับ ใครที่ไม่อยากให้น้ำมันเครื่องนะครับ ลงล่างนะครับ ผมแนะนำสูตรนี้นะครับ รับรอง ไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับ การันตีได้เลยนะครับ ว่าไม่มีน้ำมันเครื่องนะครับหยดลงล่างแน่นอนนะครับ ถ้าทำถูกนะครับ ถ้าทำถูกนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูใหม่นะครับ ในส่วนของกระบอก ถังดักไอนะครับ ตัวนี้นะครับ ว่าทำยังไงนะครับ ไม่ให้น้ำมันเครื่องลงล่างนะครับไม่ให้น้ำมันเครื่อง ที่เราปล่อยไอลงล่างแล้วมันไม่มีน้ำมันเครื่องลงด้วยนะครับ มัน จะมีแต่ไอเท่านั้นนะครับ แต่ไอนะครับ ก็ไอไม่เยอะนะครับ ไอไม่เยอะนะครับ ไอระบายออกไม่เยอะนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็นะครับที่ คนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ที่ ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม อันนี้ผมลองมาแล้วนะครับ หลายร้อยกิโลเมตรก็ถือว่าผ่านนะครับ ปกติถ้าลองประมาณ 20-30 กิโลนะครับ ถ้ามีน้ำมันเครื่องซึมแสดงว่า ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ต้องแก้ไข แต่อันนี้นะครับหลายร้อยกิโลแล้วนะครับ ก็ไม่มีน้ำมันเครื่องหยดนะครับ ผมก็มาดูนะครับ ผมก็ส่องดูตลอดนะครับ ว่ามีน้ำมันเครื่องหยดหรือเปล่าก็ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีก็ปรากฏว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้ใครที่ทำตามนะครับไอจุกตัวนี้นะครับ หาท่อ PVC นะครับมานะครับ ของท่อ PVC นะครับขนาดเล็กๆนะครับมาใส่นะครับ อันนี้ของผมมันเป็นเครื่องซักผ้านะครับที่มันต่อปิดจุกเครื่องซักผ้านะครับตอนซื้อมานะครับมันจะมีอยู่ ผมก็เลยเอามาใส่นะครับ ส่วนใครนะครับที่ สงสัยตรงไหนนะครับ ที่ ส่วนใครนะครับที่สงสัยนะครับเพิ่มเติมตรงไหนก็สอบถามได้นะครับสอบถามได้นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ